อีกหนึ่งการดำเนินงานที่สำคัญของโค้ชสุขภาพในอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อดูแลคนไข้อย่างใกล้ชิดและมีประสิทธิภาพนั่นคือการอบรมกลุ่ม Health Coach Junior หรือแกนนำสุขภาพเพื่อสนับสนุนการทำงานของ Health Coach ที่เป็นทั้งอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมหรือแม้กระทั่งญาติคนไข้ที่ต้องการเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มโรคไม่ติดต่อหรือ เอ็น ซี ดี บทบาทและภารกิจของ Health Coach Junior คือการทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยของ Health Coach อีกทีหนึ่งซึ่งเป็นบุคลากรที่ผ่านการอบรมมีความรู้ความสามารถในการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพและอาศัยอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับคนไข้โดยสามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้ง่าย
ผู้ป่วยระยะแรกเราก็ลงอาทิตย์ละครั้ง แต่ถ้าเป็นผู้ป่วยที่รักษาต่อเนื่อง เราก็ลงเดือนละครั้งค่ะ
จะคอยติดตามว่าเออตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง ต้องการยาไหมถ้าต้องการยาก็คือจะวัดความดันกับเจาะเลือดส่งให้เจ้าหน้าที่แล้วก็เมื่อนะถ้าว่าเขาไม่สามารถมารับยาได้เราก็จะช่วยค่ะ
การดำเนินงานของ Health Coach Junior จำเป็นจะต้องเป็นผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นั้นๆซึ่งเป็นชุมชนเดียวกับคนไข้โรค เอ็น ซี ดี ที่เป็นเป้าหมายในการรักษาโดยทาง Health Coach จะเป็นผู้พิจารณาว่าจะสามารถดูแลผู้ป่วยได้กี่หลังคาเรือนจำนวนผู้ป่วยกี่คนและต้องทำภารกิจอะไรบ้าง
เราได้อบรม Health Coach Junior ก็คือแกนนำสุขภาพที่เป็นทั้งอสมและเป็นทั้งคนไข้ แม้กระทั่งญาติคนไข้ที่รู้สึกว่าอยากจะเข้ามาเป็นส่วนร่วมในการจะทำโครงการนี้ เขาอยากเป็น Health Coach ในการช่วยกันดูแลคนไข้เคียนซาอยากจะช่วยกันให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่เป็น Health Coach กับ Health Coach Junior ช่วยกันสร้างและสื่อสารสังคมเชิงบวก ในเชิงการลด เอ็น ซี ดี ช่วยป้องกัน เอ็น ซี ดี แล้วก็ช่วยกันดูแลผู้ป่วย เอ็น ซี ดี
Health Coach Junior ถูกคัดสรรและผ่านการอบรมมาจาก Health Coach รุ่นพี่ที่ต้องมีทักษะและพื้นฐานอ่านออกเขียนได้มีความรู้เรื่องสาธารณสุขมีความรู้เรื่อง เอ็น ซี ดี คือโรคเบาหวานความดันและที่สำคัญจะต้องใช้แพลตฟอร์มเป็น
อย่างน้อยก็ได้ช่วยคัดกรองได้รู้ถึงสุขภาพอนามัยของชาวบ้าน อย่างน้อยเราก็ได้ไปคัดกรองพื้นฐาน เพื่อที่จะให้เขาได้รู้ว่าสุขภาพเขาอยู่ระดับไหน มีโรคประจำตัวหรือเปล่า ความดันเบาหวานอย่างเงี้ยค่ะ
การลงพื้นที่ของ Health Coach Junior เพื่อพบปะกับคนไข้ถือเป็นเรื่องที่ดีกันทั้งสองฝ่ายเพราะสามารถลดความแออัดที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลและยังเป็นรูปแบบการบริการสำหรับผู้ป่วยที่ไม่สะดวกเดินทางมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลได้
ภูมิใจมากค่ะกับสำหรับการทำงานสำหรับการได้มาเป็น ผู้ช่วย Health Coach
ก็ภูมิใจที่ได้ช่วยเหมือนว่าคนในหมู่บ้านเราเองก็คือญาติมิตรเราต่างเพนได้มีสุขภาพที่ดีรู้สึกภูมิใจค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือความรอบรู้เรื่องสุขภาพของพี่น้องประชาชนทุกชุมชนและที่สำคัญที่สุดสิ่งที่ผมอยากเห็นคือกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันของประชาชนคนสุราษฎร์ธานีจัดการสุขภาพเริ่มต้นด้วยตัวเองได้ครับ
ติดตามการเดินทางของเราและร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนี้ เพราะเมื่อร่วมมือกัน เราสามารถสร้างชุมชนที่มีสุขภาพที่ดีขึ้นได้